เวลาโกรธขึ้นมาเนี่ยคนภาวนาไม่เป็นนะ อันนี้แบบไม่เป็นเลยนะเวลาโกรธเนี่ย จะพุ่งความสนใจไปที่คนที่ทำให้เราโกรธ ถ้าเราหัดภาวนาดีขึ้นมาหน่อยนึง เราจะเห็นว่าจิตมันโกรธ ถ้าภาวนาดีขึ้นไปอีก เราจะเห็นว่าความโกรธกับจิตนะ มันเกิดร่วมกันก็จริงนะแต่มันคนละอันกัน ความโกรธไม่ใช่จิต ความโกรธเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งจิตขึ้นมา เนี่ยพอแยกแยกแยกเราก็จะพบจิตจริงๆ จิตจริงๆไม่มีรูปร่าง ไม่มีแสงไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรส ไม่มีตัวไม่มีตนอะไร มีอยู่ แต่ไม่มีตัวตนอะไรว่าง นี่ จิตนั้นปรากฏขึ้นมาได้ไงก็เพราะ อาศัย เจตสิกมาประกอบก็เลยเกิดเป็นจิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่ว ทั้งที่ความจริงแล้วจิตก็คือจิต คือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ ไม่ได้สุขไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ดีไม่ได้ชั่ว มันเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่วเพราะ องค์ธรรมที่เข้ามาประกอบจิตคือตัว องค์ธรรมที่ประกอบจิตเรียกว่าเจตสิก